สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี ประจำจังหวัดอำนาจเจริญรายงานข่าวโดยคุณประวัติทิเตชายุทธกุลข่าวผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาที่ครับศูนย์ปฏิบัติธรรมโรจนธรรมโม ครับอยู่บ้านวังแค้นตำบลกุดปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่งกาได้จัดงานประจำปีขึ้นทุกปีครับอืมครับได้จัด งาน กับปฏิบัติธรรมฟังธรรมสาธยายพระไตรปิฎกครับพระไตรปิฎกกับเพิ่นจะสาธยายเป็นภาษาบาลีเพิ่นก็จะสาธยาย ครับเป็นภาษา ไทยเพื่อเข้าใจง่ายให้ประชาชนเฮาได้เข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ยเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้เรียนรู้กับ พระไตรปิฎก ซึ่งได้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้เขียนไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยครับรู้เรื่องว่าจุเนี่ยมื้อนี้รายการสังกะรีวัดประวัติชัด ให้ครับข้าท่านผู้ชมมานี่ครับสนทนาธรรมกับพระอาจารย์มหาประภาส ครับ พระอาจารย์มหาประภาสธรรมโมเพิ่นก็ได้สนทนาธรรมอู้ครับได้ซาบซึ้งถึงธรรมะเพื่อว่าจะให้คนเฮาได้มีธรรมะมีจิตใจที่ดีครับคิดดีทำดีครับมาฟังเบิ่งครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมโรจนธรรมโม
อยู่บ้าน
อยู่บ้านวังแค้นตำบลกุดปดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
โอ้ครับเขามาร่มรื่นแบบว่าเนี่ยครับอาจารย์เห็นมีป้ายครับที่เช็ดหนังครับอาจารย์
เอ่อสิมีงานสาธยายพระไตรปิฎก เอ่อ
เมื่อไรพระอาจารย์ครับ
เมื่อวันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปด
โอ้ ครับเออแบบไหนครับพระไตรปิฎกครับอาจารย์แบบแบบ
เออเป็นเป็นแนวนี้นะแต่นี่พระไตรปิฎกเออ
โอ้นี่ ยกยก ยกกันมือกันนะพระอาจารย์ครับโอ้
เนี่ย
เหลี่ยมแนวเนาะ
เออ
ภาษาตุดีลูกพระพุทธเจ้า
เออ
ด้านในเลยครับด้านใน
ด้านในเนาะอ่าเป็นนี่เบิ่งเบิ่งกำหนดการ
โอ้ โอ้นี่ครับครับครับโอ้อันนี้เป็นหนังสือเนาะ
กำหนดการ เออ
มือนั่นสิ สิสาธยายเอ่อพระไตรปิฎกเล่มนี้
เล่มนี้เล่มที่สิบ
ให้แก่ พุทธศาสนิกชนหรือว่าประชาชนที่มาร่วมงาน
เอ่อก็คือว่ากิจกรรมเฮาสิเป็นในลักษณะแบบว่าทั้งทั้งพระทั้งโยมเนี่ยเอาภาษาบาลีเนี่ยเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย้มาสวดนำกัน
โอ ครับ ครับ
ผู้ใดอ่านหนังสือบาลีบ่ออกหรือว่าอ่านหนังสือบ่ได้ก็มาฝึกอยู่นี่ได้
ครับผมเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นเป็นการปฏิบัติธรรมทาน
แม่น เออแม่น
เนาะเออเป็นพุทธทานธรรมทานสังฆทานเนาะครับอาจารย์นี่เลยวันที่สิบห้าเริ่มจากชั่วโมงครับอาจารย์
เออ เริ่มจากประมาณเจ็ดโมงเช้าสิมีขบวนแห่
เฮ้ป้อม
แห่พระไตรปิฎกเข้ามาในศาลา
โอ้
บานกับมีพระครูบุรพาธรรมบัณฑิตอ่าอ่าเจ้าคณะอำเภอ
โอ้
หนองพอกร้อยเอ็ดเพิ่นมาเป็นประธานพิธีในการเปิด
โอ้ ครับอาจารย์
อืม
มือนั่นจะมีบุรพาจารย์เฮามา
แม่น
อ่ามามาครับกะมาสนทนาธรรมขอธรรมะให้กับกับประชาชนคน
อืม แม่น
ผู้ที่ไฟธรรมะมาเมื่อนั้นเนาะ
แม่น
อาจารย์อาจารย์พระอาจารย์ครับ นี่พระอาจารย์ผมจะเอื้นแต่พระอาจารย์เอ่อประภาสอันเออพระอาจารย์พระมหาประ
ดอกเตอร์มหาประภาส ด็อกเตอร์พระมหาประภาสโรจนธรรมโม
พระอาจารย์อืม ครับผมเอื้นแต่ ง่ายๆนี่ครับพระอาจารย์มหาประภาส
อ่า อ่า
ผู้เพิ่นมีความครับเชี่ยวชาญในด้านเอ่อครับวิเวกธรรมะอยากอยู่นี่ก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีจะ เสนวาสาธยายธรรมทุกปีแม่นบ่พระอาจารย์
ทุกปีจะเริ่มสร้างมาครั้งนี้เป็นครั้งที่หก
ปูครั้งที่หก
เออปีปลาอย่างเก่าไร่สองงาน
โอ้อยู่บ่นี้
วังนี้
คล้ายๆเป็นเอ่อเป็นอย่างนี้เป็น สถานปฏิบัติธรรมธรรมชาติ
แม่นแม่นแบบธรรมชาติ
ครับดังกะอยู่มีป่าไม้มีเอ่ออารัญญะดีมีเสียงจิ้งหรีดเสียงนกเสียงเนาะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับอยากจะฝากยังครับสื่อมวลชนเนี่ยมือนี้ครับเชิญชวนอะไรนะครับ
อืม อืม ก็ ก็อยากจะฝากเชิญชวนญาติโยมมาร่วมงานสาธยะ
ในวันที่
ในวันที่สิบห้ามีนาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นการสมโภชตลอดมื้ออ่าก็คือว่าตั้งแต่เช้าฮอดยามมื้อแลง ช่วงกลางวันบ่ได้เฮ็ดยามมื้อคืนนะ ญาติโยมท่านใดสนใจก็ขอเชิญมาร่วมได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโรจนธรรมโม บ้านมะแคนตำบลกุบดุกอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดอำนาจเจริญเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นรายการที่ดีครับเมื่อนี้ครับอ่ารายการสักกะรีประวัติพันจัดให้ครับก็ได้มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ครับก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างหลายท่านผู้ชมครับอยากจะมาครับร่วมทำบุญอยากจะมาร่วมเป็นเอ่อครับร่วมท่านอยากจะมาร่วมสร้างครับหนังสือสร้างหนังสือพระไตรปิฎกนี่ครับก็สามารถที่จะครับมาร่วมได้หรือว่าครับสามารถทั้งเพจก็ได้นี่ครับอีกสักครู่ก็จะขึ้นให้เบิ่งนะครับดังนั้นก็ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าครับเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณตัวนี้ครับก็เชิญชวนพี่น้องมาทำบุญน้ำกันครับสะสมบุญไว้บารมีไว้เมื่อนี้ก็เบิดเวลาครับเบิดเวลาเวลาเบิดครับกับกับขอบคุณผู้ที่ตามรายการชมครับ ครับสำนักข่าวครั้งนี้ครับสวัสดีครับ